ส่วนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองก็เผยภาพความประทับใจค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ไปพบวาฬบรูด้าสัตว์ทะเลหายากโผล่เหนือน้ำโชว์ตัวในเขตอุทยานซึ่งก็สะท้อนถึงดัชนีความชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลไทยค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองได้รับรายงานการพบเห็นวาฬบรูด้าจำนวน1ตัวสภาพสมบูรณ์แข็งแรงกำลังว่ายน้ำอวดโฉมอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะแปยัดซึ่งการพบเห็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นสัญญาณทางบวกที่สำคัญยิ่งต่อการทำงานด้านการอนุรักษ์ในพื้นที่การปรากฏตัวของวาฬบรูด้าในสภาพที่สมบูรณ์เช่นนี้นะคะยังเป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างเข้มงวดซึ่งสอดรับกับนโยบายของมูลนิธิอนุรักษ์ปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยที่มุ่งเน้นการฟื้นฟูและปกป้องแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลหายากเพื่อรักษาความสมดุลของห่วงโซ่อาหารใต้ท้องทะเลทั้งนี้ทางอุทยานได้บันทึกภาพวิดีโอและเก็บข้อมูลพิกัดโดยละเอียดเพื่อส่งต่อให้ส่วนงานวิจัยนำไปศึกษาพฤติกรรมและติดตามประชากรวาฬบรูด้าในน่านน้ำไทยอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ